สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะพาเพื่อนๆมาชม ประสิทธิภาพของ แบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ ตรงนี้เป็นของ Yamaha Mio Mio ตัวแรกเลยนะ เป็นของเก่ามือสอง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมประสิทธิภาพของเขา ซึ่งแบตเตอรี่ลูกนี้มันจะไม่สามารถ สตาร์ทรถได้นะ กำลังในการสตาร์ทเครื่องยนต์มันไม่มี แต่มัน
นี่เราจะพามาดูระบบน้ำกันนะครับ
ยังเหลือ
วิธีต่อสายยางก็แบบง่ายๆมาดูกัน น้ำพุ่งกระฉูดเลย
อยากรู้ไหมว่าเราใช้อะไร
อยากรู้ไหมอยาก
แหล่งจ่ายไฟอ่ะ
แหล่งจ่ายไฟด้วย <laughs> อยากรู้ไหมว่าเราใช้อะไรแหล่งคือการแหล่งจ่ายไฟ นี่นะฮะ นั่นก็คือ แบต รถ หมอ
จักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์นะฮะ นี่ ตัวแรงของเพื่อน อย่าห้ามเอานิ้วไปแตะนะเดี๋ยวช็อตตายหา นี่เครื่องปั๊มน้ำก็อยู่นี่ นี่ไงแวบๆเลย โอ้เอาสะเทือนสนามสะเทือนเลย
เดินไปดูรอบนึงดิ
โอ้ยตากล้องหอม
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะเนี่ย
นี่ก็สิอีกแล้ว นี่ วิธีการปลูกต้นมะพร้าวแนวใหม่ คือแนวนอน สามารถเอาไปปลูกตามได้นะครับผม ปลูกแนวไหนก็ได้แนวตั้งแนวนอนแนวคว่ำแล้วแต่ท่านจะปลูก สายยางก็จะยาวประมาณนี้ ตอนนี้ก็ไหลช้านิดนึง เพราะมันไม่แรงเหมือนคนอื่นเขา นี่นะฮะ โอ้ เหนื่อย นี่ แป๊บเดียวน้ำก็ล้นละ ต้นยูคาสามารถเกิดใหม่ได้เลย นี่สวนผู้ปลูก ช่างใจเซอร์ไม่หวีด ช่ <laughs> างใจ service
นี่นำเสนอตัวนี้นำเสนอ
วันนี้เราจะมานำเสนอแบตรุ่น
พลังงานแบตเตอรี่
พลังงานแบตเตอรี่นะฮะ
ไม่งอโซลาร์เซลล์นะ
ไม่งออะไรทั้งนั้นนี่ดู เห็นไหมมีเพชรด้วย สามารถ
แบตหมดเดี๋ยวเราถือไปชาร์จอยู่ที่บ้านเราเพราะเรามีเครื่องชาร์จหลายเครื่อง
ใช่อย่าไปแตะมันนะเดี๋ยวมันช็อต <laughs> แงด
โอเค